สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็มาต่อกันเลยนะคะสำหรับภาษาไทยนะคะกศนมปลายพทสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเมื่อกี้เราพูดถึงข้อเจ็ดกันแล้วเนาะ ข้อเจ็ดเขาถามว่าผู้ดำเนินรายการวิทยุคนใดใช้ภาษาพูดได้ชวนฟังที่สุดคำตอบคืององูนะคะ คุณผู้ฟังคะ เวลาช่างผ่านไปรวดเร็วเสียเหลือเกินสบายดีกันนะคะวันนี้คุณบอกรักคนที่คุณรักหรือยังคะ คำตอบข้อนี้นะคะ ข้อแปดพิกุลกับเพื่อนๆทานข้าวที่บ้านเพื่อนคนหนึ่ง เจ้าของบ้านตั้งใจทำอาหารต้อนรับเต็มที่แต่อาหารส่วนมากรสชาติจืด บุคคลใดใช้ศิลปะในการพูด ในการขอเครื่องปรุงได้เหมาะสมที่สุดคำตอบคือกอไก่นะคะติ๊ตีพูดว่าสงสัยฉันคงติดรสเค็มมาจากบ้านขอน้ำปลาหน่อยนะ ข้อเก้าบุคคลใดพูดแสดงทัศนะได้เหมาะสมที่สุด ตอบงองูนะคะวารีที่ฉันเห็นด้วยกับสิ่งที่ท่านพูดนะคะแต่อยากเสนอแนะว่าเหตุการณ์ทำนองนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกถ้าจุดๆๆข้อสิบข้อใดเป็นการกล่าวขอบคุณอย่างเป็นทางการได้ดีที่สุด คำตอบคือคอควายนะคะผมขอขอบคุณด้วยความจริงใจสำหรับทุกคนที่ได้ช่วยงานในครั้งนี้อย่างเต็มที่และหวังว่าโอกาสหน้าจะได้รับความร่วมมือเช่นเคย ข้อต่อไปกันเลยนะคะข้อสิบเอ็ด นิสาป่วยหนักมีคนหลายคนไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลข้อความใดแสดงมารยาทในการพูดที่เหมาะสมที่สุดคำตอบคือวันนี้ดูดีขึ้นนะเพื่อนๆฝากความคิดถึงมาขอให้หายเร็วๆจ้ะ ข้อสิบสองต้องฝึกเขียนเรียนไว้ให้เลิศหรูเป็นประตูจุดๆๆโชคดั่งฝันรู้สึกกว้างสร้างภูมิคอยคุ้มกันต้องมุ่งมั่นจุดๆๆแหล่งวิชาคำตอบคือข้อใดคำตอบคือคอควายคือคำว่าสู่โลกและขันแข่งนะคะเมื่อรวมกันก็จะได้คำว่าต้องฝึกเรียนต้องฝึกเขียนเรียนไว้ให้เลิศหรูเป็นประตูสู่โลกโชคดั่งฝันรู้สึกกว้างสร้างภูมิคอยคุ้มกันต้องมุ่งมั่นขันแข่งแหล่งวิชา ข้อสิบสาม หนึ่ง เราควรรักษาความอบอุ่นของร่างกาย สอง อากาศหนาวเย็นในช่วงนี้ สาม เพื่อช่วยป้องกัน การเป็นหวัด สี่ คนเป็นหวัดกันมากข้อใดเรียงลำดับได้ถูกต้องเหมาะสมคำตอบก็คือคอควาย สอง สี่ หนึ่ง สาม สอง สี่ หนึ่ง สาม ก็คืออากาศหนาวเย็นในช่วงนี้คนเป็นหวัดกันมากเราควรรักษาความอบอุ่นของร่างกายเพื่อช่วยป้องกันการเป็นหวัด แล้วเดี๋ยวเราไปต่อตอนสามกันในคลิปต่อไปนะคะ